ต้องยอมรับว่าร้านนี้อร่อยจริงอร่อยไม่อร่อยก็ดูเอาเองนะครับว่า ตอนนี้จานผมเริ่มเหลือน้อยลงน้อยลง จริงๆเดินมาแถวนี้นะครับมีบะหมี่เกี๊ยวอยู่หลายร้านเลย มีเยอะมาก แต่ให้อร่อยจริงๆอ่ะ ร้านนี้ผม คิดว่า น่าจะเบอร์ต้นๆของ ฮ่องกงเพราะในอดีตที่พาท่านผู้ชมดูที่ท่านผู้ชมเคยเห็นเทปจะมีหว่องชีไกอยู่ที่เซนโดสแควร์ที่มาเก๊านะครับ นั่นก็อร่อยทำมากว่า50 ปีแต่ที่เนี่ยนะครับได้แบบวัยรุ่นนะครับ เวลาทานรสชาติเขาดีเลยไม่ต้องปรุงเลยนะครับท่านผู้ชมจะเห็นเนี่ยผมคุยไปวิทไปจนเหลือคำสุดท้ายแล้ว อร่อยแล้วก็มีผัก มี ปลากูดทำเป็นลูกชิ้น เหมือนคนไทยที่เคยมาบอกว่า ถ้าเป็นวันสุดท้ายเราจะกลับ ซื้อใส่กล่องครับ เอากลับไปเมืองไทยได้เลยไปลวกกินที่บ้านแต่ไม่รู้น้ำซุปจะต้มอร่อยได้ขนาดเขาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ร้านเนี่ยนะครับตั้งอยู่แถว ฮานอยโรสนะครับเวลาเข้ามาเนี่ยเราเจอร้านบะหมี่อยู่ร้านนึงนะครับมีอาม่าอยู่คนขายนะครับต้องบอกว่าอร่อยมากเลยนะครับหรือว่าถ้าท่านผู้ชมออกมาจากรถไฟเนี่ยนะครับนาธานก็จะเจอหน้าร้านพอดีเลยนะครับซึ่งวันนี้มากินเนี่ยก๋วยเตี๋ยวน้ำอาจจะร้อนน้อยไปนิดเพราะว่าข้างนอกเนี่ยสัก17-18 องศานะครับก็ถือว่าเนี่ยสมาชิกยืนอยู่หน้าร้านตอนนี้แต่ละคนนี่นะฮะแต่งตัวกันไม่ได้ดูฤดูกาลนะฮะเพราะว่า <laughs> เสื้อกันหนาวมาก็อยู่ในโรงแรมครับ แถมรองเท้าแตะด้วยนะครับตอนนี้ประมาณ 18-20 องศาต้องขออนุญาตพาทุกผู้ชมเดินกลับแล้วครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมนั่งอยู่บนรถไฟนะครับซึ่งเรียกว่า Airport Expressway ซึ่งกำลังจะเดินทางไปที่สนามบินนะครับก็ต้องขออนุญาตปิดรายการวันนี้นะครับแต่เพียงเท่านี้ท่านผู้ชมวันนี้นะครับ ต้องบอกเลยก่อนปิดรายการนี่ก็เล่นจุกกันไปหมดนะครับเพราะว่ามาทริปนี้ไม่ค่อยได้พาท่านผู้ชมไปเที่ยวเนื่องจากอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักทีแรกเราตั้งใจว่าจะพาไปหลายๆจุดด้วยกันแต่สุดท้ายส่วนใหญ่ไปหนักในเรื่องของการกินนะครับแล้วก็เดินช้อปปิ้งซะเป็นส่วนใหญ่ผมขออนุญาตเฉพาะเทปนี้นะครับพาท่านผู้ชมไปกินอะไรอร่อยๆอย่างที่ไซกงหรือไปชมบรรยากาศอย่างที่ ลานไคฟงนะครับที่เป็นหลักเนี่ยก็จะมามีอยู่2ที่ซึ่งจริงๆเรานัดกันไว้ว่าเราจะไปทางเกาะลันตานั่ง cable car ไปท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าโชคร้ายขนาดไหนปกติเขาเปิดบริการทุกวัน365 วันปรากฏวันที่เรามาเนี่ยนะครับทางช่างกำลังปรับปรุง cable car เราจึงไม่สามารถขึ้นไปได้เพราะการจะไปถ่ายทำบนนั้นต้องใช้เวลาอย่างน้อย 3-4 ชั่วโมงนะครับแต่บอกว่าวันนี้บรรยากาศนะครับความตื่นเต้นที่นำมาฝากท่านผู้ชมคงไม่แพ้เทปที่ผ่านๆมาโดยเฉพาะไซกง ซึ่งบอกเลยนะครับถ้าใครจะทำตลาดลักษณะอย่างไซกงเนี่ยผมว่าถ้าหา location ดีๆที่เป็นอ่าวลมไม่แรงมากนะครับก็สามารถทำให้นักท่องเที่ยวตื่นเต้นได้จากการที่จะเอาอาหารทะเลเนี่ยนะครับมาเสิร์ฟถึงโต๊ะกับคันแล้วทานเลยแต่นี่เขาเอาอาหารทะเลใส่ไว้บนเรือเราต้องไปเดินช้อปปิ้งแล้วถืออาหารสดมาให้ร้านเขาเป็นคนปรุงแต่งรสชาตินะครับ ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกไฮไลท์หนึ่งสำหรับในการที่ได้ชิมลิ้มรสอาหารโดยเฉพาะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ยามมาฮ่องกงไม่ว่าจะเป็นบะหมี่เกี๊ยวลูกโตๆนะครับอาหารประเภทอะไรล่ะ ขนมอร่อยๆนะครับหรือตลอดจนกับข้าวมื้อหลักๆนะครับแล้วก็มีอีกหลายมื้อที่พามาแล้วก็ไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูโดยเฉพาะอาหารไทยที่ไทยออคิดคิทเช่นข้างโรงแรมฮูกงในมาเก๊านะครับแต่กำลังบอกว่าวันนี้เนี่ยบอกเลยเทปนี้นะครับ ถ้าใครดูผมไม่รู้นะว่าสนุกมากน้อยขนาดไหนแต่กำลังบอกว่าสำหรับไซกงนั้นถ้าท่านผู้ชมได้มีโอกาสมาเที่ยวหรือว่ามีโอกาสที่มาร่วมเดินทางกับทีมงานเราบอกเลยครับไซกงนี่เป็นอีกแหล่งอาหารหนึ่งที่บอกว่าไม่อยากเทียบว่าระดับประเทศนะครับต้องบอกระดับ Southeast Asia เลยนะครับซึ่งรสชาติขนาด ความตื่นเต้นในการที่จะได้รับประทานอาหารนะครับถือว่าสุดยอดเลยทีเดียว วันนี้นะครับต้องขออนุญาตลาจริงๆแล้วนะครับท่านผู้ชมครับแล้วเทปหน้าพบกันใหม่กับรายการ Nationwide ครับสวัสดีครับ